สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟน YouTube ผมบ่าวก๊อตหัวกูดทำช่อง YouTube Esan channal ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก๊อตแน่แม่แฟน YouTube ทุกคน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก๊อตแน่แม่แฟน YouTube ทุกคน ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีจ้าพี่น้องบ่าวก๊อต Esan channal จ้า มื้อนี้สาวอูสิพาพี่น้องมาแกงเห็ดกินเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะพี่น้องไปเก็บมาโอ้ยเรียกแต่ดอกจุ่มๆแกงได้จ้ะพี่น้อง เรียกแต่จีมันแกงพี่น้อง ล้างอย่างงามเลยจ้ะ บ่าวก๊อตเป็นคนล้างพี่น้อง จ้ะพี่น้อง แกงใส่บักอึพี่น้องบักอึน้อย บักอึน้อย อันนี้ เคียงสาวอูก็ตำไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บักพริก กับบักขามเปียกหน่อยนึงจ้ะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ น้ำฟดแล้วจ้ะพี่น้อง สาวอูสิเอาเห็ดใส่เนาะพี่น้องเนาะ บุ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 แล้ว ฟดบุบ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 เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอาบักอือมาเนี่ยพี่น้องลงบักอือลงมาเนี่ยเฮา อุ้ยคัก จักหน่อยตามด้วยผักอีตูพี่น้องค่ะจักหน่อยเนาะเดี๋ยวพี่น้องไปถ่ารอตอนกินเลยนะจ้า ไปกินนำกันเลยจ้ารอตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับบ่าวก๊อต Esan channal ครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้อง
มื้อนี้ มีแนวกินมาเสนอครับแกงเห็ดครับสาวแกงเห็ดเรียกว่าไงนะครับ ดอกตุ่มๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็น อบเนื้อพี่น้องอบเนื้อหมู หมักไว้หมูหวานนะครับนี่กับน้ำพริกนี่แหละ
น้ำพริกเพียนี่น่ะ
น้ำพริกเพีย มาครับมากินข้าวกับบ่าวก๊อตเด้อกินข้าวแลงกันเด้อ
ข้าวเหนียวพี่น้อง
บ่กินข้าวเจ้าครับบนหุงอยู่พุ่นอ่ะ อันครับไปหาที่เห็ดพี่น้องลืมหุงข้าว
มื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกัน
ก็เลยแต่ว่ามาข้าวเหนียวอยู่แต่ว่าก็ตัน
กินนำกันนี่
กินข้าวนี่แหละข้าวเจ้าก็ได้ครับ ผมอยากกินข้าวเจ้าบดว่าก็ กินอันข้าวเหนียวนะคือกันละ กินอะไรแซ่บอะไรก็กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้ดูเฮ็ดกิน แกงเห็ดใส่บักอึน้อย พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องเบิ่งบ่ก็ติดตามกันเห็ดตุ่มๆให้เบิ่งเด้อ มาครับ นี่ล่ะคัดสรรจังซี่ล่ะพี่น้อง คัดสรรไปยามใดนี่ซองหาจังนี่ล่ะบานเก่าแต่หักได้เห็นอันนี้เนี่ยโอ้ยสอนในใจเบิดล่ะมุมๆเบิดล่ะ
ไปหามาแล้วก็ได้นี่แหละพี่น้องแกงแลงจ้า
แซ่บเนาะ ครับ
จ้ะ
ยำกรุบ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 เลยพี่น้องนะ มากินน้ำบอกก๊อตได้ครับเด้อ กินข้าวน้ำบอกก๊อตเด้อ แกงเห็ดครับแกงเห็ด เห็ดนาขาวเห็ดขาวแป้ง
มี FC ถามนะว่าก็เนาะว่าเก็บแล้วเอาไปใส่ <laughs> มันกินได้บ่กินได้จ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เอามาแกงให้พี่น้องกินสู้กัน กินนำกัน
กิน ข้าวเหนียวมันก็เนาะ มันก็เจ้าบ่ล้ำมาเลยนะพี่น้อง
บ่ฟ้อน
บ่ฟ้อนบ่ล้ำมาเลย ต้องมาดูต้อง
เป็นไงกันฮะ
เป็นเมนูกินกับข้าวเจ้าโอ้ น้องข้าวเหนียว
เอ๊ะ
เกี่ยวหนังบอกก่อนนะ สะใจแล้ววะ บ่จอยก็อยู่บ่ได้ แม่นบ่
แม่นล่ะ ผักอีตูหอมหลายพี่น้องเลย
บ่ทายให้พี่น้องเบิ่งแหน่ปลูกไปตู้อยู่หลังห้อง
ใส่หัวกลาง
หน้าเราเอามาให้
บอกก็ตัดแล้วเนาะ
เป็นเมื่อยๆอยู่พี่น้อง ถึงเฮ็ดงานเนาะถึงเฮ็ดงาน พักเที่ยงก็ไปกินข้าวป่าไปหาเห็ด ยังบ่ทันได้ว่าที่ เอนหลังเล่นนอนเล่น เฮ็ดงานต่อ เฮ็ดงานต่อมาบ้านก็มาห้องก็ ตัวที่ได้รับด้วยเนาะเฮ้ยเราล่างเห็ดเฮ็ดนั่นเลยกินโอ้ยปลาไปจากทุ่มหรอกว่ามัน ที่3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มรู้น่ะ
มื้อนั้นได้หลายๆพี่น้อง สัมภาษณ์เบาก่อนเบาก่อนลางเห็นฮอดแต่ ฮอดตีแด
ทีนึง ล่างเห็นฮอดตีนึงพี่น้องบ่แม่นดอกมัน นั่นลงไปเล่นทางล่างครับเล่นอยู่กับมันลุงซุ้มป้าซุ้มพี่ซุ้มอย่างเพิ่นทางล่าง อันเมื่อหันมันเป็นมัน บ่แม่นดอกนี่มันเป็นวันเสาร์เนาะ มันเป็นวันอูแวของบากอดอูแวอูแวนะพี่น้อง อูแวอูแวนะ อย่าให้อย่าให้นะพี่น้อง อูแวอูแวก็ฮู้อยู่ดอกวันอูแวอูแว ไม่ได้ให้สิจัดวันเกิดคนนี้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ โอ้แล้วก็ซดเห็ดซะ กับบักอือน้อย
บักอือมันคือดี
ครับ แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นว่าน่ะทั้งแกงที่เราได้ถ้วยไงน่ะเพิ่นมากินเล่นเด้ ซดกินเล่นซดกินจังซี่น่ะบ่ต้องกินข้าว
เสียดายเนาะกินเป็นก็ได้
ผมก็จังว่าล่ะ ซดกินเล่นเลย เรียกว่าตักข้าวใส่คำ
แม่นพี่น้อง
มักแต่แกงเห็ด
ลอยลอย
แซ่บแกงเห็ดพี่น้อง ข้าวหรือบ่ตักอีกคำ ตักอยู่สองคำสามคำนี่ล่ะนอน ถ้าแต่เว้า คำเว้าหลาย พี่น้องสาวอูไปตักมาเพิ่มแล้ว
บักอือเบิด
นางคือพี่แพบพี่น้องคือพี่แพบ อาหารอีสานนางนี่มากหลายพี่น้องเอ้ยแค่นั้นแต่ส้มตำคันส้มตำนี่ว้ายพี่น้องเอ้ย คันเป็นท้ากี่แรกไปเฮ็ดงานได้เห็นป้ายส้มตำท้ากี่แรกไปเฮ็ดงานน้ำบุญเหรอมากหลาย เนาะ <laughs> แต่ว่าบ่อยากไปว่า บ่ค่อยบ่บุ เนาะกินบ่ โอ้ ถ้ากินน้ำบ่ก็บ่ย่านบ่พูดเหรอ มีแห้งยาวอยู่ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่ได้กินอย่างเย็นๆนี่โอ้ยของหวานแซ่บ เขาบ่ได้เฮ็ดของหวานให้บ่ก๊อตกิน พูดข้ามเนี่ยเพิ่งบอก
เบิดฤดูการเก็บเห็ดก่อน
ตอนนั้นหรือ
บุกปานนั้นจังไดเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวมาเฮ็ดเอา แล้วพักไว้พักไว้กลับมางมแล้วงมงาย
บอกว่าไปเก็บเห็ด มันก็ ได้มาหลายๆใช่อยู่กันสองคนที่กินบาทกินไหวหรือท่าน มาพี่น้องเอฟซีสงสัย บอกว่าลวก
หนึ่ง
หนึ่งใส่ช่องฟิตใส่ตู้เย็น
ย่าง
ย่างไว้ใส่ช่องฟิตช่องฟิตตู้เย็นนั่น แต่ว่ากันหลังที่ครับ พูดละประเทศน้องกินลงไป เล่นทั้งล่างหมดอะเล่นกับคนไทยทั้งล่างพี่น้องกับคนไทยกับ นี่หลายคนด้วย
ปันพี่เป็นน้อง
กันพี่ปานน้องยังค่อยเอาลงไปสู้เพื่อนกิน
อืม
ของบอกว่าต้นน่ะ
เอาสั่ง
บ้าปะ นี่ครับ
กินเหรียญเขาก็ได้จ้าคำพี่น้อง <laughs> เขาเรายังคือเก่าอยู่
ของบอกว่าต้นน่ะ
ไม่ให้กินแล้วบ่เนี่ย เอวกินเว้ย
โอ้เลี้ยงนะ กินข้าวได้ปะเนี่ยเขาว่าไหนกินเล่นละ
ป้าสามจีนี่ไหม
พี่น้องสาวจุกครับ เขาทางแล้วพี่น้องเขาทางแล้ว คือบ่กินอะไรแนะนำจุกน้องบอกก็กินผู้เดียวกิน ยิ้มไป ยิ้มไป
อย่าบอกก็สุดเลย
เพิ่นว่าบ่ก็กินข้าวปานคนป่วยโอ้บ่แม่น บ่ผิด บ่ก็กินข้าวปานนักมวย เฮ็ดงานปานคนป่วย
บ่แม่นเฮ็ดงานบ่ได้ไปคนป่วย เฮ็ดงาน
บักเต้าค้าง เฮ็ดงานเรื่อยๆ
ผ่าน
หืม นั่นไหนบ่
คนขี้คร้าน
ปานคนขี้คร้าน ว่าแล้ว
เอื้อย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 
อืม ที่เข้าไปยัง
ว่าเป็นหยังเจ้าแกบ่คุ้มอ่ะจี ด้วยสันว่า
โอเคบ่คุ้มเนาะ
มีแต่กล้องคุ้มอ่ะย่านหยังติ
โอ้มีผลไม้พร้อม
เอาไปลองมาดู อีหยังเนาะ
ผลไม้พี่น้องบักซีล่า นี่คือบักซีล่าบักสาลี่ บักสาลี่ ภาษาเกาหลีเอิ้นบัก
แพร
แพร
ลูกแพร
ลูกแพร อะไรวะลูกแพร ลูกแพร บักแพรพี่น้อง เดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเก็บบักกอรัดได้อเดี๋ยวมันอ่อนใหญ่ก่อน เดี๋ยวนี้กำลังท้อ
น่า ทอเห็ดจูมเนี่ย
นี่กำลังท้อนี่แหละเนี่ย
บ่แม่น ทอนี่อยู่รวมหนามมันเด้บ่แม่นทางใน บ่แม่นเฉพาะร่อนในเด้ ทอนรวมหนามพร้อม
เอาตัวยิ้มเลยดิ
อิ่มแล้ว
โอ้ดีแท้ เดี๋ยวเนาะ
จ้ะมั้ง
ตอนแบบว่า
หน่วยละ60 บาทไทยพี่น้องเนี่ยบักสาลี่เนี่ยหน่วยเดียว 2,000 วอนจ้ะแพงอยู่พี่น้องอีหยังก็แพงนี่ล่ะเลยได้ไปหาอยู่หากิน
เอาลง
จ้ะ ขันบอนไปหาอยู่หากินซื้อกินอย่างเดียวแบบบ่หวาดบ่ไหวจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณพี่น้องด้วยจ้ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวอูกับบ่าวก๊อตพี่น้อง
ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ บอกก็จะ เป็นช่องน้องใหม่เนาะเพิ่งก็หาก็เฮ็ด หยังไปก็ ต้องเจอกัน บ่ถือบ่ต้องเนาะงั้นว่าบ่ม่วนน่ะเนาะบ่ง่ายเนาะ ว่าเป็นก็โลกเก๊กๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครับ ครับพี่น้อง จังใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวก๊อต Esan channel ด้วยนะครับเด้อครับ มื้อนี้ก็แกงเห็ดแซ่บอยู่ครับพี่น้องแซ่บ แซ่บคือเก่าครับยามกินยามใดก็ได้ครับสวัสดีครับ